อุ๋งอิ๋งถึงกับออกปาก กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรับไม่ได้ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรับบ่ได้เรื่องอีหยังนั้น ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ผู้สู้คนนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสีเกตชาแนล ก่อนเที่ยงครับพี่น้องในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับพี่น้อง ตอนนี้แดดกะฮ้อนอบอ้าวครับท่านนี่ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องตั้งกับเมืองอุดรแดดก็ร้อนอบอ้าวแบบนี้ คิวการคิวงานครับเว้าเป็นครั้งที่สองเนาะพี่น้อง คิวการคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกกันอีกครั้งบอกกันอีกครา มื้อนี้เล่นอยู่บ้านสร้างไพรตำบลปะโคอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เป็นงานฉลองพระอุโบสถ วัด สร้างไพร ตำบลปะโคอำเภอกุดจับจังหวัด อุดรธานี บ่ไกลบ่ไกลจากตัวเมืองอุดรธานีครับพี่น้อง งานฟรี คืนนี้คาดว่าอาญะแน่นอน ทางด้านเจ้าภาพคณะกรรมการก็ได้ออกมาเว้าออกมาจาทางด้านช่องพ่อการชัย ขอให้ขยับกระชับพื้นที่ให้คนได้หลายๆครับ เพราะว่าล่องทงอีกแล้วครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะทำคันนา แตกอีกหรือไม่อย่างไร ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง มาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น สดสดร้อนร้อนผ่านไปเมื่อบ่โดนบ่นานมัน เหตุการณ์ใดวะสั้น นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่วัดใหม่สะปทุม อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัด บุรีรัมย์ เกิดเหตุนาทีระทึก พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งข่าวได้เบิ่งข่าว เกี่ยวกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นจังไดเนาะครับเนาะ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เอามาฟังอีลาน้อยอุ๋งอิ๋งว่าเว้ากับเหตุการณ์นี้ครับว่ารับบ่ได้กับเหตุการณ์นี้แนวใดครับพี่น้อง
ก็ว่ามาฮอดนี่ข่อยอีเลี้ยวไปหาเขาหมอดแล้วไปกินอึ่ง
มันอยู่พุ่นมันอยู่พุ่นเขตนั้นมัน
เมื่อคืนนั่นล่ะทนเห็นความลำบากของผู้คนบ่ได้นะ ล่ะเลยหนีไปอยู่ในรถ
โอ้
เห็นเขาจับเต้นลิโตนก็เลยเข้าไปอยู่ในรถบ่อยากเห็น
คือว่าดีแท้ ตอนนั้นล้มไหมเงี้ยน่ะล่ะ
อีหลี น่าสงสารนะ
เออทนเห็นความลำบากผู้ไหว
หลานเลยหนีไปอยู่ในรถจ่อย เพื่อเห็นความลำบากของทุกคนไม่ได้
เออ
ก็ฉลาดเทอีนี่หน่อยเดียว
รู้ กินข้าวไป
กินจ้า โอ้ย โอ้ย คือบ่เป็นสีสวงๆแท้ สวงบ่
เป็นจั่งใดครับพี่น้องได้ฟังคำเว้าคำจาของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เว้ากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หลังจากเว้าเสร็จครับ เฮาสิได้ยินหลาน้อยอุ๋งอิ๋งฮัมเพลงฮัมเพลง เห็นบ่ครับ ถือว่าเป็นซุปตาร์มหาชน เป็นขวัญใจมหาชน เป็นขวัญใจพี่ๆน้องๆในองค์กร เฮ็ดให้พี่ๆน้องๆมี อ่า ในองค์กรมีเสียงหัวเราะ มีความสุข เมื่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แสดงอากัปกิริยา ในแต่ละสิ่งในแต่ละอย่างนี่ครับ เพื่อ เอนเตอร์เทนครับ บ่ให้ทางด้าน ผู้อยู่ร่วมองค์กรนี่ มีความเครียด มีความตึงเครียดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หรือว่าเหตุการณ์ที่มันผ่านมา เว้าไปนำก็ยังหัวเราะไปนำ เห็นบ่ครับ หลายคนก็หัวเราะ เสี่ยนนท์ถึงกับออกปากคือเว้าเป็นแท้ นั่นคือสิ่งที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้เว้าครับ ยอมรับบ่ได้ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันก็เป็นตาย้านครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ดีครับที่ว่า ทางด้านทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ทีมงานบ่หลับบ่นอนเพิ่นดึง เอาเวทีอยู่ได้ ถ้าว่าซั่นพี่น้องก็สิได้ ฟังข่าวใหญ่ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแน่นอนแต่ผมว่า ถ้าเอาบ่ทันครับ ก็สิบาดเจ็บไปหลายราย อยู่หลังเวที เพราะว่าเต้นใหญ่นั่นเอาบ่อยู่แน่นอนครับนั่งลาดลงมา นั่นก็คือผ่านพ้นไปกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ว่าเลวร้ายที่สุดสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิ่งที่มัน เลวร้ายมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี กับ คำเว้าคำจาของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ค่ำคืนนี้ครับก็อย่าลืมอย่าพลาดไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวง ก่อนหน้าสิไป เล่นตอนค่ำคืน ในช่วงกลางเว้นนี่ในรอบบ่ายๆนี่ล่ะ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะจะได้เข้าห้องบันทึกเสียง เพลงประกอบภาพยนตร์ขายอ้อ ลงโลง ลงจอฉายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ำคืนนี้อาญะแน่นอนครับงานฟรี ขนาดงานบ่ฟรียังต้องขยายสังกะสี นี่งานฟรีบ่เหลือครับพี่น้อง แน่น แน่นอน สำหรับพี่น้องชาวอำเภอกุดจับพี่น้องชาวสร้างไพร ตำบลประโคอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี และละแวกใกล้เคียงผมว่า มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอายะมาอุดรคลาใดบ่มีผิดหวังครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยสาวน้อยมหัศจรรย์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเบิ่ง ช่องไทยสีเกตชาแนล อยู่ดีมีแห้งสู่กูสู่คนเบิ่งแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแห่งเชียร์แห่งใจน้ำเด้อครับเด้อพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม